คัมภีร์แสง กอบกู้มนุษยชาติ โดยท่านอาจารย์สัติธรรมเพ็ญสุข ตอนที่ 3 ซัมบาลาอาณาจักรเร้นลับในม่านหมอก และสายลมจากขุนเขาหิมาลัย ในที่ที่ไม่มีใครไปถึง กลับมีเสียงกระซิบแห่งแสงสว่างในดินแดนที่ไม่มีแผนที่กลับมีผู้แสวงหา จากทุกยุคทุกสมัย กลางขุนเขาหิมาลัยในม่านหมอก ที่คลุมเงาโลก มีเมืองหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ไม่เคยปรากฏในแผนที่ดาวเทียม เมืองที่ไม่มีใครเดินไปถึง แต่ผู้ตื่นรู้จะได้ยินเสียงเรียกจากภายใน เมืองนั้นชื่อว่าซัมบาลา ซัมบาลาดินแดนของผู้รู้แจ้ง ซัมบาลาไม่ใช่เพียงเมือง แต่คือสภาวะของจิตที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นโลกที่อยู่นอกเหนือเวลาและเหนือความคิดแบบโลก ในคัมภีร์โบราณของทิเบตกล่าวไว้ว่าผู้ใดรู้จักความว่าง ผู้ใดหลอมละลายตัวตน ผู้นั้นจะถูกเรียกเข้าสู่ซัมบาลาโดยไม่ต้องเดินทางแม้สักก้าวเดียว ในม่านหมอกและสายลมเสียงกระซิบจากโลก อื่น ทุกรุ่งเช้าในหุบเขาสปิติหรือ กาลู วอลเล่ เมื่อหมอกลอยต่ำ ปกคลุมหมู่บ้าน เมื่อเสียงลมจากยอดเขาพัดผ่านหู เมื่อคุณหลับตาแล้วใจสงบคุณจะได้ยินเสียงกระซิบจากความว่าง กลับบ้านเถิด ผู้แสวงหา บ้านไม่ใช่ที่แห่งใดในโลก แต่คือศูนย์กลางของจิตที่ตื่นรู้ และเมื่อคุณตอบกลับด้วยความเงียบ ประตูซัมบาลาจะเปิดจากภายในไม่ใช่ภายนอก การเดินทางสู่ซัมบาลาไม่ใช่ด้วยเท้า แต่ด้วยแสงแห่งจิต ผู้แสวงหาหลายพันคน ปีนยอดเขาเดินทาง ข้ามทิเบต แต่ไม่มีใครพบซัมบาลาด้วยตาเปล่า จนกว่าจะปล่อยให้ตัวตนตายไประหว่างทาง เมื่ออัตตาสลาย เมื่อความกลัวดับ เมื่อความคิดเงียบ ประตูของโลกเร้นลับ จะเปิดนำพาคุณเข้าสู่อาณาจักรเร้นลับในตัวเอง ก็มีชื่อว่าซัมบาลา บทสรุปซัมบาลาไม่ใช่สถานที่บนโลก แต่คือสนามพลังที่มีอยู่ในห้วงความเงียบ มันคือสภาวะสูงสุดของจิตที่หลุดพ้นจากการแบ่งแยก เป็นบ้านที่แท้ของวิญญาณ และคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเหนือเส้นขอบฟ้า สุดยอดซัมบาลาจากสปิติวอลเล่ หลังคาโลกหิมาลัย เบื้องหลังม่านหมอกแห่งหิมาลัย มีบางสิ่งเงียบงัน แต่เรียกเราดังยิ่งกว่าเสียงใดในจักรวาล ณ หุบเขาสปิติวอลเล่ หลังคาโลกที่แตะขอบฟ้ามีกลิ่นของไอ ของตำนานลึกลับที่แม้กระทั่งลมหายใจก็ต้องสงบนิ่งเยือกเย็นลุ่มลึก เมื่อฟังเสียงของความจริงอันเก่าแก่กว่าสรรพสิ่งที่นั่น ท่ามกลางผืนแผ่นดินแห้งแล้งและภูเขาหิมะอันยิ่งใหญ่ มีสถานที่หนึ่งซ่อนอยู่ซึ่งไม่ปรากฏในแผนที่โลกแต่สถิตอยู่ในแผนที่ของจิตวิญญาณ ชัมบาลา แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือกาลเวลาและลึกกว่ามิติทางภูมิศาสตร์ใดๆ ชัมบาลาไม่ใช่ที่ดินไม่ใช่ที่ใดบนโลก แต่คือภาวะหนึ่งของจิตวิญญาณคือจุดสูงสุด แห่งการรู้แจ้ง คือดินแดนของผู้ที่ตื่นจากความฝันแห่งมายาผู้ที่ฟังเสียงของความจริงในตน และก้าวผ่านประตูแห่งการหลุดพ้นโดยสมบูรณ์สปิติวัลเล่ ไม่ได้เป็นเพียงหุบเขานะ แต่คือครรภ์แห่งแสงที่กล่อมเกลาวิญญาณของผู้แสวงหาคือโรงเรียนลับของพระโพธิสัตว์และเป็นประตูมิติที่เปิดสู่การเรียนรู้เหนือโลกที่นี่คำสอนไม่ได้ออกมาจากตัวเราแต่เบื้องต้นจากภูผาจากสายลมและดวงตาของพระลามาเฒ่าผู้มองเห็นจิตของเรายิ่งกว่าที่เรามองเห็นตัวเองเสียอีก สุดยอดชัมบาลาไม่ใช่การเดินทางออกไปข้างนอกแต่คือการเดินทางกลับเข้าไปสู่ภายในแล้วก็พบว่ามีจักรวาลหนึ่งรออยู่ในดวงใจผู้ที่เคยเดินทางไปถึงสปิติวัลเล่ จริงๆจะรู้ว่าสิ่งที่สุดยอดไม่ใช่ทิวเขาหิมะแต่คือความเงียบงันอันศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อยๆสลายอัตตาละลายตัวตนและคืนเราเข้าสู่ความว่างอันเปี่ยมล้นด้วยสติปัญญาในความว่างนั้นเองชัมบาลาจึงปรากฏไม่ใช่ในรูปนะแล้วก็ไม่ใช่ในถ้อยคำแต่ในภาวะของการเป็นแสงที่บริสุทธิ์ไร้ชื่อไร้การยึดถือไร้ขอบเขตสุดยอดแห่งชัมบาลาคือศิลปะแห่งการกลับบ้านบ้านที่อยู่ในใจบ้านที่เราไม่เคยจากมาบ้านที่ไม่เคยมีใครพรากได้เมื่อใดที่จิตเราสงบนิ่งเหมือนภูเขาศิลาแลงและเปิดกว้างเหมือนท้องฟ้าชัมบาลา จะเผยตนไม่ใช่ในระยะทางแต่ในความจริงแห่งดวงวิญญาณขอให้ทุกคนเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลกลายเป็นก้าวหนึ่งที่พาเธอเข้าใกล้ชัมบาลาในใจและเมื่อถึงวันนั้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะไม่ใช่ความฝันของผู้แสวงหาแต่กลายเป็นชีวิตจริงของผู้ตื่นรู้ ที่ใช้ชีวิตทุกขณะด้วยพลังแห่งความเมตตาสติและปัญญาบริสุทธิ์สุดยอดชัมบาลาคือภาวะที่เธอไม่ต้องแสวงหาอีกต่อไปเพราะเธอคือชัมบาลาเองตั้งแต่ต้นและตลอดไป คัมภีร์อมตะแห่งวิถีชัมบาลาจากคำบอกเล่าของครูมาสเตอร์สถิตธรรมเพ็ญสุข คัมภีร์อมตะไม่ได้เขียนด้วยหมึกกระดาษ แต่จารึกด้วยแสงบนผนังภายในของจิตวิญญาณผู้ตื่นรู้ 1. ชัมบาลาดินแดนที่อยู่เฉพาะในจิตอันบริสุทธิ์ ตามคำบอกเล่าโบราณของครูแห่งแสงชัมบาลาไม่ใช่เมืองที่มีพิกัดบนแผนที่แต่เป็นความถี่ของจิตที่สูงเกินกว่าสัญญาณโลกจะรับรู้ ผู้ที่เข้าถึงชัมบาลาต้องเดินทางภายในลึกจนผ่านพ้นทุกอัตตาและเพียงเมื่อใจว่างบริสุทธิ์เท่านั้น ประตูจึงจะเปิดออกเองโดยไม่ต้องไขกุญแจได้ 2. คัมภีร์อมตะคือจิตสำนึกร่วมของนักรบแสง ในคำบอกเล่าของครูสถิตธรรมคัมภีร์นี้ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่คำสอนแล้วก็ไม่ใช่ตำราแต่มันคือการดาวน์โหลดรหัสแห่งจักรวาลผู้ที่ฝึกจิตจนถึงระดับชัมบาลาเป็นความรู้ที่ไม่มีที่มาและไม่มีผู้สอนแต่เป็นปัญญาบริสุทธิ์ที่จิตรู้เองและเมื่ออยู่ในความถี่แห่งสัจธรรม